โรฮาอิจฉาเปล่า <laughs> โซลทาวเวอร์ เราอ่ะมันล็อกกันตรงเนี้ย อยากรู้ว่ามันยังอยู่ไหมนะครับ คิดว่าโดนปลดออกไปหรือเปล่า จากรักๆกันก็เลยทะเลาะกันเลย
ทำอะไร
Happy birthday in the morning จะได้สดชื่น
ฉันหน้าไม่สดชื่นอ่ะ
ตื่นตื่นมาแล้วหน้าจะได้สดชื่น สวยไหม
โหสวย
โรฮาสวยไหม
สวยไหมคะ
อัปป้าให้ดอกไม้ออมม่า ดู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 โอ้ดูดูดู สงสัยต้องซื้อให้ทุกวันแล้วมั้ง ฮะโรฮาอิจฉาเปล่า อันยองฮาเซโย
안녕하세 요. 안녕.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fat
แฟตเมงโก
Mango โรฮา
โลฮา
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณมะม่วงนะครับ
อื
ก่อนหน้านี้ก็คือให้กับคุณมะม่วงนะครับเซอร์ไพรส์นะครับ
ม
จะได้มีวันนี้จะได้เป็นแบบ beautiful days
Beautiful day. อ๋อ
อืมให้ดอกไม้
ฉันตกใจเลยค่ะเพราะว่าเขาว่าเซอร์ไพรส์ด้วยจริงๆแล้วผู้หญิงอ่ะไม่ไม่เอาเยอะแยะแค่นี้
จริงเหรอครับ
เซอร์ไพรส์แค่นี้แหละ
อืม วันนี้ของขวัญก็ไม่ต้องใช่ไหมครับ
แต่ว่าคือของขวัญให้ก็มีความสุขกว่าไหม
คือ เหรอครับอ่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เราทั้งสองคน เพราะว่าไม่ใช่สามนะครับ เพราะว่าน้องโรฮาต้องทิ้งไว้ที่นี่นะครับ
โอ้โหไม่ชอบ
<laughs> ก็คือจะพาทุกๆคนนะครับ ไปเที่ยวในเมืองกันครับ ไปในโซลนะครับผม คือผมมีที่หนึ่งที่อยากไปมากๆเลย เพราะว่าที่นี่นะครับ
คือแบบไหม
เป็นที่ที่เรียกว่าเป็นความทรงจำของเราสองคนนะครับ ถ้าใครอยากรู้อย่าเพิ่งกดปิดไปไหนนะ ก็ตามไปดูให้จบอี
โอ้โอ้โอ้
พี เลยนะครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
ตอนนี้ก็เอาน้องโรฮามาฝากกับคุณยายก่อน
โอ้
คุณยายก็คือเวฮันโมนีนะครับผม
ใช่ไหม เวให้มานี้นะคะ
อืมโรฮาต้องอยู่ที่นี่นะ โรฮาไปเที่ยวไม่ได้นะ โอเค โอเคป่ะหืม
โอเค
ตอนนี้ก็ที่เกาหลีก็เรียกได้ว่ามีโควิดระบาดอยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้หนักมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าน้องโรฮาไม่ยอมใส่แมส
<laughs>
ไป let's
ไป go
let's go
go go go
นี่ก็เข้ามากินข้าวก่อนออกจากบ้านนะครับ กินอะไรครับเนี่ย
อันนี้มียอกกุกค่ะ
ทำไมถึงกินอันนี้ครับ
เวลาวันเกิดอะต้องกินอันนี้
เวลาวันเกิด
เพราะว่าปกติอะคนเกาหลีอะคลอดแล้วเออแม่ต้องกินอันนี้ด้วยเพราะว่าเนี่ยคือ repair ง่ายมากเลยอะ
อืม เวลาคนที่
กินแล้วก็เนี่ยเลือดเออไปไปมาไปมาเนี่ยง่ายมากเลยอันนี้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เนื้อเนื้อนะคะ
นี่ก็เป็นเครื่องเคียงเยอะแยะเลย วันเกิดใครต้องทำเมนูนี้กินใช่ไหม
ใช่ทุกคนกินเลยถ้าไม่กินนะรู้สึก เหงาอ่ะเหงา
ผมไม่กินผมไม่เห็นเหงาเลย
คุณน่ะไม่ใช่คนเกาหลีอ่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นคนเกาหลีจะเหงานะฮะ The best driver คนขับรถที่ดีที่สุด
เหรอ ตอนนี้มันเกาหลีอ่ะมีฝุ่นเยอะแยะ
แล้วเปิดกระจกทำไมอะครับ
ร้อน
แล้วอะไรอีก
อะไรนะ ไม่รู้ค่ะอ๋อรู้ละ ทำไมลืมวะ
<laughs>
ยูอ่ะโอ้โหเป็นตนมากเลยอ่ะ ก็เลยมามองบอกว่า ยูไปโรงพยาบาลข้างในเช็คดีกว่าข้างในลำไส้ดีกว่า โคตร
อันนี้ก็เป็นฮันริเวอร์คนเกาหลีเรียกว่าฮังกา
ฮังกัง
ฮังกังริเวอร์ เป็นอะไรครับ
ตดไง
แล้วตอนนี้นะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็กำลังจะถึงแล้วนะครับ
นัมซานทาวเวอร์
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันนะครับนำ <laughs>
แม่น่ะแม่นตลอดอ่ะนี่อารมณ์เสีย
คุณให้ผมกิน potato ผมผิดอะไร นี่เวลาขึ้นไปนัมซานทาวเวอร์เนี่ย ถ้าไม่ใช้ cable car ได้ไหม
ไม่ได้สิดูดิน้ำซันอยู่นู่นไปยังไง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าตั๋วตั๋วเขาขายเท่าไหร่ครับ
ไปกับคือหนึ่งคนหนึ่งหมื่นสามพันวอนค่ะประมาณสามร้อยยี่สิบบาทไปกลับมาสองคนแล้วก็กินตุงกัสได้เลยสามหมื่นแปดพันวอนค่ะ
อืม ครับ ก็หนึ่งพันบาท แต่ถ้าเกิดไม่มีทงคัตสึก็สองคนก็เกือบเกือบแปดร้อยบาทนะ แต่คนมาเที่ยวเยอะนะ
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อุ้ย ถือว่าเยอะเลยแหละ แสดงว่าคนเกาหลีก็ชอบเที่ยวที่นี่เหมือนกันเหรอ
อีเดน
เช็คอินนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนว่าเดินทางมาที่นี่ มาตรการป้องกันโควิด ตอนนี้ก็กำลังรอ cable car นะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย เหมือนมาเดทเป็นครั้งแรก
เหรอ
เออ ที่นี่มันเป็นความทรงจำของเรา แต่ว่าครั้งนี้มา มันไม่เหมือนทุกครั้ง เอ้ยไม่ไม่ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เพราะว่า
เดี๋ยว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 ทุกใครคือกับผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอาเคเบิลมาพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยมากเลย
ใช่เหรอ อ๋อ
<laughs> วิว
ทำไมไม่ตอบวะ
วิวข้างหลังอะ
นี่หูมันแปลกมากเพราะว่าสูงมากเลยอะ
หูอื้อ
เออ
เขาเรียกว่าหูอื้อ
เออคือขี้หรือเปล่า
อยากจะบอกว่ากุญแจที่เขาล็อกกันตรงเนี้ยนะ เยอะมาก
แต่จริงๆแล้วอ่ะน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าที่เนี่ยน่าจะออกไปแล้วเพราะว่าเยอะมากเลยอ่ะ
เอา ใช่ แล้วเราก็กำลังหากุญแจของเราอยู่ ซึ่งยังหาไม่เจอนะครับ คิดว่าโดนปลดออกไปหรือเปล่า จากรักๆกันก็เลยทะเลาะกันเลย
ต้องซื้อหรือเปล่า
ต้องซื้อล็อกใหม่
ซื้อแล้วก็ล้างล้างไหม
ล็อกใหม่ใช่ไหม
เออแล้วก็เออลองดูว่าเราอะทะเลาะกันไหม
<laughs> นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของโซลนะครับ
ซื้อ
Seoul Tower นะครับ ปกติเนี่ยคนจะเยอะไปหมดเลยของตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็โล่งๆหน่อย แต่ก็ยังมีคนเที่ยวเยอะนะ Seoul Tower เดี๋ยวลองเดินหากุญแจก่อน
ใช่ ซื้อไหมดีกว่า
ซื้อใหม่อ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาตลอดหลายปีเลย เราอ่ะมันล็อกกันตรงเนี้ย อยากรู้ว่ามันยังอยู่ไหมนะครับ แล้ววันเนี้ยก็ได้รู้แล้วนะครับ ว่ามัน หายไปแล้ว
หายไปแล้วโอ้
นี่ครับ เราล็อกเราล็อกกันอยู่แถวๆเนี้ยครับ
ย
แต่เขาเปลี่ยนโครงเหล็กหมดเลย
ใช่
หายไปหมดเลย หลังจากนี้ผมก็จะได้ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป ไม่ต้องสงสัยแล้ว ไม่ต้องมาแล้วไง แต่อีกหลาย ๆ ปีข้างหน้าอาจจะอยากจะมาอีกก็ได้
หลังจากนี้เราว่ามาสังคมโลหะแล้วก็เออรักใหม่
อ๋อ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูบรรยากาศของนัมซาน ทาวเวอร์นะครับ ใครที่เคยมาแล้วก็อาจจะอยากคิดถึงอยู่
อืม
หรือใครที่ยังไม่เคยมาก็จะได้เห็นว่าบรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงนะครับ
ใช่คะ
ก็เหมือนกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็มีวิวสูงๆนะครับ เห็นตึกบ้านช่องมากมายนะครับผม
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ตรงนี้เดินลงไปไหนครับนี่
สวนสัตว์ไม่ใช่สวน
สวนสาธารณะ ข้างล่างมีอะไร
สวนสัตว์
สวนสัตว์เหรอ
ไม่ใช่พัก
<laughs> สวนสาธารณะ
ดูดินี่มันต้นไม้อ่ะมันออทมเลยอ่ะ
อ๋อ เหมือน เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเลย
ใช่
ขอให้ทุกคนได้วัคซีนกันครบเร็วๆ ก็มาเที่ยวกันได้ปก่ติ
ใช ค่ะ
ปกติวันเกิดทะเลาะทุกปีเลย แต่ปีนี้จะไม่ให้คุณต้องทะเลาะกับผม
ทำไมคะ
ให้คุณมีความสุข ก็วันนี้เราก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไปฉลอง birthday ที่บ้าน
โอเค
ของขวัญเดี๋ยวตามไปทีหลัง
สัญญา
<laughs> ต้องสัญญาด้วยนะ
อันนี้ด้วย
โอเคเอาสแตมป์ด้วย โอเค โอเค ป้าออกมากลับมาแล้ว ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับมัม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 จุ๊บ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 เดี๋ยวมาเป่าเค้กให้ออมม่ากันดีกว่าเนอะ คุณแม่ก็ทำอาหารเตรียมให้นะครับ มีปลานี้เรียกว่าปลาอะไรครับ
고등어
กัวดึงเหรอ
응, 고등어
สรุปว่าไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอกกลับมากินที่บ้านต่อ
ใช่
ดีนะ
ก็ดี
<laughs> ของขวัญได้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอนเงินให้ไปจบๆ ให้เงินไปแทนไปซื้ออะไรก็ไปซื้อ
นี่มันผู้ชายเหนื่อยฉันมาเป็นครอบครัวใช่ไหม
อืม อืม
ก็เลยไม่เป็นไร เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน
อ๋อ ให้เงินภรรยาแล้วก็ชีวิตจะดีใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะสองวัน
ชีวิตผมเนี่ยประหยัดประหยัดประหยัดเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
สุดท้ายเนี่ยต้องมาใช้กับชีวิตคุณเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เห็นคุณมีความสุขผมก็มีความสุข
โอ้โห พูดเก่งที่สุดอ่ะ
นี่ก็คือกับข้าวในบ้านของมะม่วงนะครับ กินข้าวก่อน เดี๋ยวมาเป่าเค้กกันนะ อ่า ตอนนี้เราจะมา Happy Birthday กับ Mango Annie นะครับ เราต้องทำยังไงครับ
จ้ะ
생 일 축 하 합 니 다.
생 일 축 하 합 니 다
생 일 축 하 합니 다.
생일 축 하 합 니 다
사랑하는 노아 엄마 생일 축 하 합 니다.
생일 축 하 합니 다
불어봐, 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 불어, 불어봐.
로아 잘 키우고 항상 건강에 힘쓰고 싸우지 말고 아주 둘이 자정, 자, 다정하게 잘 지 내.
สุขภาพตลอดดี แล้วก็สองคนไม่ทะเลาะกัน
เห
<laughs>
มีการตลอด
รอครับ โอเครักกันรักกัน
음, 음, 음,
อื
음,그 래.
อืม
ม
<laughs>
ลูกฮะ
응, 좋아, 이거 물어봐. 부는 건 몰라?
ว่าค่ะว่าหน้าดื้อ
둘, 셋. 오, 끝났네.
เย้กักกักกจริงๆคุณมะม่วง
그냥 하나씩 꺼내 먹는 거야.
มีน้องชายด้วยนะครับ แต่ว่าน้องชายทำงานยุ่งมากก็เลยไม่สามารถที่จะมาร่วมฉลองวันเกิดกันนะครับ ขอให้
좋아 야 숟가락 줘 봐.
คุณมะม่วงมีแต่ความสุข
그럼 골라서 먹는 거야.
แล้วก็เงินทองไหลมาเทมา ใครที่เห็นคลิปนี้ดู อี พี นี้ก็ช่วยกันอวยพรคุณมะม่วงด้วยนะครับ
โอ้ยค่ะ
จะได้เป็นพลังให้กับออมม่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนสำหรับคนที่ดู อี พี นี้นะคร
คั่ะ
บ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราสามคนและคุณพ่อคุณแม่ต้องลาไปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้กับช่องเรานะ
ค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อน Fat
แมงโก้
Mango Channel ตอนนี้เราหาอ้วนขึ้นแล้วนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย